เราเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย มาสั่งบุกเข้ามาให้มาสวนเพิ่นแท้มื้อนี้ ว้าสบายดีเอ้ย
สวัสดี
อ๋อโธ่คือเกี่ยวผู้เดียวแท้โดดเดียวเดียวดายแท้เนาะ
โอ้เฮาบ้าน
อันผัวเข้าบ้านแล้ว
แม่น
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวลุยน้ำเลยนี่เนาะ
น้ำบ่แห้งเป้งก็บ่แห้งมันออกบ่อยู่ตลอดเลย
โอ้ อือ เถียงนาน้อยกันน้อยคักน้อยโพพี่น้อง มันสิขึ้นเอ่อคบกันอยู่บ่สี่คนเฮานี่
เด้เนาะนี่เนาะโป่งโป่งอยู่
มาขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนว่าเสียงบ่เบิ่งข่อยบ่กล้าขึ้นมันเลยข่อยเลยอย่ามันหัก
จะเป็นจังว่าจาน
ครับ หักครับยังอยู่ โอ้ยขึ้นเพลงก่อนขึ้นเพลงก่อนขึ้นเพลงก่อนนิดนึง
เพลงยังเนาะ
เจ้าจะขึ้นอย่างเพลงอย่างอีก
บ่อยากร้องเพลงกัน ฝากหัก ฝากใจ ฝากไว้ตามลมนะ
โอ้
อืม
เพลงไก่จ่าบ่
บ่ เนาะ
เพลง
ฝากหักฝากใจ ฝากไว้ตามลมถึงแม้ตากลมคนดาวต่างแดนว่า
ไอ้เด้บาทนี่
อย่างนอกบาทนี่พี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาบัดที่นี่ย่างกันเรียงลายพี่น้องเอ้ยนะ ลงมาให้ ลงมาหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย โธ่ เสียงร้องเสียงลำ บรรยากาศแบบ ดินดำน้ำซุ่มพี่น้องเอ้ยปูเราเกี่ยวเข้า เกี่ยวเข้าน้ำพี่น้องเอ้ย โธ่ โอ้ อ้าว เพราะเพราะ เพราะจังเลย <laughs> เพราะอะไรถึงร้อง <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเอากราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ่อกันกับบ่าวจันอีกแล้วเนาะ กับช่องของบ่าวจัน Channel อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง พบพ่อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพากันมาบุกทงไห้ทงนา ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย กำลังว่าสิมาแวะกินข้าว อ้าวอิหยังอันนี้
ฮะ ตกคุกเมื่อกี้
อ้าวพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ว้าโธ่
ข้องบ้องแหะบ้วงแห้วเพิ่น
โอ้เพิ่นเฮ็ดเหี้ยวหยังอันนี้เนาะ
แห้วหนูใหญ่ได้บ่บ่จัน
ป๊า โธ่โอ้นี่หนูกัดเข่าเราเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย มาสั่งบุกเข้ามาให้มาสวนเพิ่นแท้มื้อนี้ เวะกินข้าวพี่น้องเอ้ยอ่ามากินข้าวก่อนอ่าเห็นเถียงน้อยคอยนาง อ่าบรรยากาศดีก็เลยอยากขึ้นมานั่งกินข้าว
โดยมามาเอ้ยกินข้าวมา
มาบ่พ่อกับอันเอื้อยเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ อ้าไปทักทายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
พอดีได้ดิลงไปนี่นี่แล้วพอดีเลย
<laughs> มาเกี่ยวข้าวซอยแล้วบ่
ก็ติดตมนะ
โอ้น้ำเนาะพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่เกี่ยวข้าวลุยน้ำพี่น้อง
เราลงน้ำนี่น้ำ
พัดของหาปลาเนาะ
อืมเอาบังพื้นบังรับมาให้เด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> ว้าสบายดีเอ้ย
สวัสดี
อ้า
อ๋อโธ่คือเกี่ยวผู้เดียวแท้โดดเดียวเดียวดายแท้เนาะ
วเนาะเอาเอาเอาก่อน โอ้ย
โอ้เฮาบ้าน
อันผัวเข้าบ้านแล้ว
แม่น
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวลุยน้ำเลยอันนี้เนาะ
น้ำบ่แห้งเป้งก็บ่แห้งมันออกบ่อยู่ตลอดเลย
โอ
อยู่บ้านไหนเอ้ย้เจ้าอยู่บ้านนี่บ่
นี่น่ะบ้านแก้งนี่น่ะเนอ
โอ้อยู่
อื
ดานนี่เด้
บ้านแก้งโดยโดย
มเข่างามเนาะ
งามมันล่มมันนี่หมดเลย
โอ้โถ
น้ำ
ยากน้ำ
พี่น้องเอ้ย
บ่
นี่ฮะ
เออพี่
เกี่ยวก็ยากนี่
คักแค่นี่เนาะ
ใช้ทางสามีไปทางไหนสามีน่ะ
เอาบ้านแล้ว
เข้าบ้าน
เข้าบ้านปล่อยให้เมียลุยน้ำผู้เดียว
<laughs> มาเขาจะตั้งเหินนี่แหละบางทีจะจอดรถนั่นแหละ
โอ้เพิ่นสิตั้งเฮือนอยู่หั่น
เออแล้วก็ให้ไปทำเช้า
โอ้โธ
อ๋ออันนี้เดินเอื้อยบ่นั่นน่ะ
่ พี่น้องเอ้ย
เอิ้นพี่น้อง
เอาเลยพี่น้อง
อืมอันนี้เทียงน้าน้อยเจ้าบ่
เล็กน้อยค่อย
โอ
โอ้สาเนาะ
้พี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตเด้อเอ้ยอันล่าสุดนี่ก็มานั่งกินข้าวอยู่นี่แหละ
เจ้าเคยเห็นบ่
อืม
อ่ามารอบนั้นบ่มีใช่เนาะ
กินโลดกินโลด
มาวันนี้พ่อเจ้าของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ
เอากราบทัก้ทายสบายดีทั้งเบาเสียงเด้อทางนี้เด้อ
สบายดีเด
ห้องเพลงห้นึ่งพี่น้องเอ้ย
อพี่น้องเอ้ย ย้อนบุญพลา ดี เนาะ
โอ้ย
ไปอยู่เจ้าไว้ดอกข่อยมาก่อนเด้อ
โดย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 ไปพี่น้องเอ้ยป้าโด
แดด
โดย ไปเอ้ยเอ็น บางตีนบางเมื่อก่อนขึ้นกินข้าวน้ำกันก่อนไป
ไปกินก่อนกินโลดข้าวกินข้าวบ้านพี่ละ
อืมพอดีน้องซื้อหลายอย่างหลายแนวอยู่ได้มา
กินข้าวกินน้ำน้ำกันเนาะ
กินข้าวก่อน ขอยืมมันดอพื้นที่เถียงน้อยนี่เด้อ
โอ้ยืมรถยืมรถมาเป็นยัง
อ่าเท่าพี่น้องเอ้ยลุย
ว่างั้นเจ้านี่กินข้าวนี่ตอนนั้นกะ
โดย
เฮ้ยอันอ๋อชะญาชนนี่
เอออันนี้ก็สวนเจ้าบ่นะมูนี่
ชนมันเนาะ
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย ไปซะเนาะขึ้นกินข้าวกินน้ำก่อน
ไปไปกินรถ
อ้าโธ่กินนะบ่เอ้ยมื้อนี้
คนเฮากินอยู่บ้านแล้วยังไม่เฮา
โอ้พี่น้องเพิ่นเป็นผู้ไทยได้นี่พี่น้องเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ายังสองให้เนาะยังบ่แล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ไปไป
เฮ้ย
ไปเอาที่ได้บัวเรา
ไป เอ้าเมนบ่ โมเมนบ่ ไผก็อันนี้
เห็นบ่ โอ
โมเมน้ โมเมนได้บ่เสียงบ่ไปเรื่อยๆเจ้าก็ได้
โอ้เห็นบ่
เอออันนี้เล็กดุงเฮิมเลยนะ
โอ้มาลุงกินดีบ่ดิ
โอ้ขอยันเถียงน้อยแล้วฮักเด้อ้
โอ ยเอา
อือ
อู้
เถียงนาน้อยก็น้อยคักน้อยโพพี่น้อง
ยังนี่
มันสิขึ้นเอ่อคบกันอยู่บ่สี่คนเฮานี่
โอ้ หักเด้เนาะนี่เนาะโป่งโป่งอยู่
มาขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนมาเสียงบ่เบิ่งข่อยบ่กล้าขึ้นมันเลยข่อยเลยอย่ามันหัก ปวกกัดเบิดแล้วพี่น้องไอ้ผู้ โอ้ยบรรยากาศแบบ หาหากินหาหายากพี่น้องหาเบิ่งได้ยากเนาะ
โหวิวคักพี่เนาะนี่เนาะ
โธ่
เย็นดีเนาะ ปูสาดขึ้นนี่นอนนี่โอ้ยพี่น้องไอ้เย็นตับตับ
ยินสตับว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โธ่ มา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 พี่น้องเอ้ยขึ้นเบิ่งก่อนปอเถียงน้อยก็คือสิลบผ้าลบพลบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยข่อยเบิ่งคักแล้ว เนาะอาศัยเพิ่งผ้าเพิ่งเงินลบพลลบหยังบ่ได้อันนี้พี่น้องเอ้ยอาศัยได้แต่นั่งกินนี่แหละเนาะ
แต่นั่งกินส้มเย็น้
โอ ขอ
ได้ได้ยังมาอันนี้นะ
เย็น
อ่าเบิ่งเด้อแกะไปแกะแกะรถแกะรถโอ้ขออนุญาตอันทางเอ้ยเพิ่น
เนาะ
นี่ตอกมัดเข่าแล้วนี่พี่น้องเอ้ย อืม อ่าโอ้ยเย็นคักแท้อันนี้เนาะโอ้ยสบายดีเด้อบ่าวเด้อ อันนี้อันนี้ไผเนาะอันนี้เนาะ
เอ่อทางนาบ่าวของน้องเลีย นาบ่านาบ่าวอีหล่าเลียเพิ่นพอดีเรียนว่า
โอ้ เออ
ลุงน่ะให้เพิ่นพาขึ้นไปเอาหมู
อืม
ได้ว่าห้าโตบ่จันเนี่ย
อ่าโธ่
แล้วก็สิมาซื้อตะนาง ไปขังหมูไว้
โอ
เพิ่น้ถ่าอยู่ไปจักหมูน้อยอยู่ในกระสอบห้องอีก้าอีก้าอยู่
หมูเรียกบ่
<laughs> เออก็เลยแวะมากินข้าวนำกันก่อนซะเนาะ
หมูเลี้ยงหมูเลี้ยง โอ้ยว่าสิมาให้เพิ่นว่า อ่า เป็นอย่างที่ต้องบอกใส่ไม้ด้วยนี่นะ
เอา
เอา
ว่าว่าต้องบอกใส่ไม้บ่
เอาเอาเฮาเฮามีไม้เด้
เอามีไม้ได้ดู
<laughs>
โดยโดยโดยก็คืออ่าให้เพิ่นมาแหวก
อ่า
อ่า
อืม อันนาง
ตะนางซอยกัน
อืม
ไปห้อมคอกหมูแล้วก็สิถามว่า
โดย
มีหงมีห้ำบ่สิซื้อห้ำไปให้เพิ่นนำแน่
โอ
หมูน้อ้ยห้าโตว่าจังได๋
อ่าถูกคักแล้วสะพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้มาปินมาเลยเนาะ
โอ้กินไหนเห็นว่ากับลูกมันซะ
เออสันบ่เอาเอาเข้ามาเว้ากันมาเกะช่วยกันมามายังบ่ได้กินข้าวเลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมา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 
โดย เนาะ ยังไม่ได้กินข้าวคือกันตอนแรกว่าสิซื้อนี่ไป
ยับยับยับเข้ามายับเข้ามายับเข้ามาพี่น้องเอ้ยยับเข้ามาใกล้กันแน่
บ้าน น้องเลี้ยง
นั่งน้ำนี่ได้
เอ้ยเอ้ยโดยเอานี่ตัวนี้ล่างกันเลยนี่ฮะตัวนี้ล่างอันนั้นน้ำเพิ่นตัวนั้นนะมาได้เอ้ยเด้อกินข้าวเด้อ
อ่า อืม อืม
โดย ยืมนี่เด้อเตียงนี่เด้อยืมนี่เด้อ
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่หั่น
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเฮ็ดแบบนั้นว่าจัน
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย
โธ่ <laughs> มันคือ
ปีนน้องปีนผมมีไผเมื่อได้มื้อนี้ได้
อ๋อ
จักไอ้เฮานี่
โธ่
โอ้ยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะเบิ่งพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย เออเถียงเลย น้าน้อยคอยคอยนั่งของแท้เด้อตัวนี้พี่น้องเอ้ย
โอ
โอ้
ตัวอย่าขยมอย่าขย้มอย่าเฮ็ดแบบนั้น
เอาเอาเอามาสะเกะแกะพี่น้องเอ้ย
อ๋อสมผักเสีย
ว่าจันซื้อของอยู่ของกินมา
สมพักเนาะสมพัก
อืม
อืม
อ่าโธ่แบบอาหารบ้านๆพี่น้องเอ้ยปิ้งตับปิ้งไต
นี่ นี่ ปิ้งปลา
ปิ้งปลาคอใหญ่เอ้ยบ่แม่นตัวนี้พี่น้องเอ้ยอา
แมนปลาปลาป่ลาขาวปลาขาว
ปลาขาวนา
ปลาขาวนะ
อื ม
โดยใช้บ่เสียง
สมพักเสียนเนาะ
อืม
โดย
โดยสมพัก
นี่แม่นเนาะ
โอ้ยบ่ได้มีอันแนวเป็นแจ่วบักพงบักพริกซ้ำอันนี้เนาะ
บ่เป็นหยัง
อ้า
บ่พริกบ่พริกกับบ่เพชรนี่กัดเลย
เดี๋ยวนี้
ยพี่น้องเอ้ย
มันพริกมันกัดเลย
อืม
แบบนี้เลยได้นี่เนาะ
โดย
อืม
กินแบบง่ายๆได้ได้นี่นะ
กินแบบง่ายๆง่ายๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โดยโดยกินง่ายอยู่ง่าย
เนาะ
อันนี้ไข่ลูกไข่ลูกไข่โตมาบ่าวหันเข้ามา
เออหันหันข้างใส่ไปซั่นห้วยโมเมนปิ้งปลาเด้พี่น้องเอ้ย
มันติดตกเทียงได้บ่
เนาะ รวยค่อย
หันข้างได้เอียงไปเอียงมาตกเลยเนาะ
โอ
ยับเข้ามายับ้
ยับเข้ามายับเข้ามามาว่าจัดมา
เถียง น้อยคักน้อยแน่ได้พี่น้องเอ้ยมามาเอาเข้ามา
อืม
เอาเอา
เข้ามามาเบิ่งพี่น้องมีหยังแน่บอกพี่บอกน้องเพิ่นก่อน
นี่มีไข่ลูกพี่น้องไข่โตเนาะไข่โตแล้วก็มีไข่
ไข่ตัว อืม
ไข่หนึ่ง
ไข่หนึ่งอืม
ปิ้งปลา
ปิ้ง อ่า
ปิ้งตับปิ้งไก่
อ่า
อาสิ้นแห้ง สมพักในนี้ที่เด็ดก็ได้เบิ่ง
อ่าโต
เอาได้บ่เล็กเอ้ย
อืม
คักแล้ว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 
เบิ่งมาเบิ่ง
เนาะ
นะ
มา ลุยพี่น้องเอ้ย
โดยเอาเอาเอา
ปลานี่คักอันนี้เนาะ
เชิญแซ่บน้ำกัน
โดย มามาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
โอ้หมูมีแจ่วพริกซ้ำเนาะ
โดย จักสินี่ไหนมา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 
อืม
สมพัก สมพักกาด เตรียมพริกจ้ำนี่โอ้ย ขึ้น
<laughs> ตอนเที่ยงเที่ยงพอดีพอดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เด้อเนาะมาเด้อกินข้าวน้ำกันอ่าทางฝั่งไทยฝั่งลาวอ่าหมู่เพื่อนที่ไปฝั่งไทยทางนั้นก็มาเด้อเนาะอ่ากินข้าวอ่ากับเถียงนาน้อยคอยวิวก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ยวิวบ่ค่อยขึ้นช่วงนี้ <laughs> โอ้ยเว้านัวหัวม่วนกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาเนาะ
โลกแปด เพลงโลกแปดเนาะ
อือฮึ อ่ะพี่น้องเอ้ยกินก่อน เป็นนี่ได้เบา แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
ออกมานำเพิ่นแต่เช้าเพิ่นบ่มื้อนี้
โดย
ป้า
ตีที่ห้า
โธ่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งผู้กันยากกันลงนี่
ฮะ
อยู่ภูมันยากแล้ววะ
โอ้อยู่ภูมันยาก
พอจัดเนี่ยครอบครัวเราก็ทุกข์ยากอะ
เฮือนเฮือนอยู่ภูบ่
อืม
ยากอะไรแบบมันไม่เฮือนผาเฮือนนี่นี่กับบ่มี เฮือนอ้อมกับผา เอิ้นผ่าตังเนาะบ่าวเนาะ
อ่า
ให้ตังเฮานี่
เฮ็ดงานในมือละสี่สิบพันแล้ววะ
มีลูกมีเต้าแล้วบ่เจ้า
มีลูกน้อยผู้
โอ้ผู้ชายคือผู้หญิงลูกเจ้า
เนี่ยผู้ชาย
โอ้
ใช่
เอาพี่น้อง อ๋อสีลมๆเย็นๆจ้อยๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเนาะบรรยากาศแบบหนาวเลยเด้เนาะทางนี้ เอ่อสักหน่อยนี่ก็หาผ้าหาแพรมาห่มเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เริ่มหนาวขึ้นแต่ละมื้อแต่ละมื้อเด้อนี่ผู้ผู้ผาป่าม่าน ป้าโตพี่น้องเอ้ยผู้ลำอุ้มทุ่มนั่นโมเมนตึกโมเมนห่างได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ภูวะ
ผู้ เอ่อบ่ได้พาไปเบิ่งดอกห่างเบิ่งตึกพี่น้องเอ้ยพามาเบิ่ง <laughs> ภูเขาป่าไม้มื้อนี้เนาะป่า อ่ามันพี่น้องเอ้ย
ป่าธรรมชาติ
โดย
อืมมาเบิ่งธรรมชาติตัดภาพมาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อครับอยากเบิ่งธรรมชาติมาทางนี้เนาะ
โดย
เอ่ออยากเบิ่งความสวยความงามไปทางนั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าหยังอันนี้ปิ้งปิ้งปลา
กินป่า
อืมปลาแห้ง
อืม
เราเกี่ยวข้าวกับน้ำก็ยังบ่บกเนาะ น้ำมีตลอดปีแล้วว่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าน้ำออกบ่อ
เป็นเรื่องกับบุบด
อยู่บ้านยังก่อเพิ่นว่าเมื่อกี้นี่บ้านแก้ง บ่บ้านยัง
มันแกล้ง
บ้านเนี่ย
บัตรแกง
บ้านแก้งเนาะ
อืม
เมืองเซโปนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่าชายแดนเอ่อพี่แหละพี่น้องเอ้ยทางชายแดนเวียดนามพี่เด้อเนาะเออมาจะลุยบ้านนี้
ไปเลย
เกิมกินข้าว
บ่เล็กนี่เจ้าเป็นคนชนเผ่ามังกรบ่
โดย
ฮึ
ชนเผ่ามังกร
เผ่า
มา
ลาวเทิงนี่บ่
โดย
มันมีเผ่ามังกรอะไรก็มีเผ่าอย่างอีกบ่เล็กมีหลายเผ่าเนาะ
ไม่ไรเผา
อื
อืม
คือเผ่าของบ่เล็กนี่เผ่ามังกร
ม
โอ้สักพี่น้องเลย
มีเผ่าอ่า มีบลูมีมังกรมีโอ้ยหลายอย่างมือสิปนเหมือนว่า มีเผ่าเดียวได้ป่ะจัน
อ่า
หกเจ็ดเผ่าพุ่นนะแต่ละบ้านเพิ่นก็เว้าภาษาที่ทั้งไปทั้งพุ่นก็เว้าอีกภาษาหนึ่ง
อืม อ่าใจอยากคล้ายๆกันอยู่เนาะคล้ายกันอยู่พอฟังเข้าใจกันอยู่แม่นบ่ อ่าแต่ก็มันเป็นอีกเอ่อคนคนละเผ่าเนาะ
โดย
ชนเผ่า
อ่าโทษพี่น้องเลย
พี่น้องทาง
อืม
ชนเผ่าเขาสิเพิ่นเอิ้นว่าคนชนชาติเนาะ
อืมโดยโดยพี่น้องเลย
นี่เพิ่นเอิ้นเราเทิงมันบ่
โดย
เอานะขออนุญาตบาดคำพี่น้องเลยสบายดีเด้อเนาะอ่าลมพัดวีวีในพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ต้องใช้อ่าเครื่องเสียงทางบ่เสียงเพิ่นมาซอย
ซอยได้เสียงบุรีนี่ตัวนี้ซอยได้
เนาะอ่าเว้า เว้าเสียงลังเว้าใช้เสียงหลายบ่ได้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้มันหนาว อ่าย่านเสียงบ่มีเนาะก็เลยมีตัวนี้แหละซอยพี่น้องเอ้ย
มาซอยแน่เนาะ
โดย
อ๋อ
เสียงบ่ค่อยมี
อืม ใช้สามารถเด้กิน
อ๋อ
กันก่อนพี่น้องเอ้ยมาเนาะเห็นหน้าเห็นตาข่อยอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ๊ะ
นอนเว้นนี่เนาะ
<laughs> คือสิ คือสิมืดๆเนาะ
เออ
อื
เห็นเห็น
ม มาใส่พี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อเนาะสมพัก อืมบ่แม่นสมพักเสียนดอกพี่น้องเอ้ยสมผักกาด
มากัด
อืม อ่าบาซิบิ
อันนี้ก็ ปิ้งชิ้นใช้งาขาวเอาได้บ่เล็กเด้อ
อ๋อโตเอาได้เอาได้มา อืม
จะมาทอกอยากอยู่มันปากอยากกิน
อ
กินแดงก็เช้าเนี่ยไปกับไอ้ขึ้นภูโป้
ืม อืม
สูงเลยนี่ เมื่อยเมื่อย
ขอจนจับจีนจนซัก คือฮอดนะ
ตกมาม่าอยู่เนี่ย
อืม
ไม่ยังอะนะ
ขึ้นไปภูขึ้นไปหมู่บ้านบ่
แม่น
โดย
อ๋อ
บ้านเฮานี่แหละ
ขึ้นไปบ้านแล้วเลย ขึ้นไปภูลงภูขึ้นภูลงภูสามลูกข่อยไปแต่ตีห้าฮอดพุ่นแปดโมงเช้า
อ๋อ สมมุติสมมุติจะขึ้นนี่ได้บ่นี่
แล้วว่าไปทางไหนบ่เด็กมันต้องโค้งของเมืองนองบ่
ไป เมืองนองพุ่น
อื
โค้งเมืองนองข้าม
เส้น
ม
ทางแวอยู่บ้านสวง
อ่าเซ แบบ้านช่วงเลยบ้านหลงมี่ไป
โดย
อ๋อไปภู
อ๋อตุ๊ลูก
แม่น
เส้นทางไป
อ้อม
ทำคนน่ะ
อืม
เพียงสบายนั่นทางนั้นแหละ
อืมแต่แต่ว่ามันโค้งเนาะ
โรย
โอ้ย
โอ้พี่น้องเอ้ย เอาเอาเอาสามีโอกาสเทื่อหน้าเทื่อในจะสิขึ้นไปเยี่ยมไปยามเนาะ
แต่ว่า
โดย
อืม
คอยบอกไว้เลยว่าบรรยากาศคักกะลี แบบมันอยู่ในหุบเขาเด้เนาะมาเล็กเนาะ
โดย
โดย
บ้านไปแล้วมัน
อืม อ่ะบอก
มันมีอีกบ้านหนึ่งเพิ่นว่า
บ่นำกินน้ำได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
อ่าทาง พ่อบ่เล็กว่าอยู่บ้านหนึ่งเนี่ยมันแบบว่ามันอยู่ภูเขาอ้อมเบิดแหละก็อยู่บ้านอยู่บงกลาง
อืม อืม
บ้านนั่นแฮงบ่ได้ว่าเข้าไปแฮงชุดๆแล้วว่ะ
อื
ยังมีอีกอยู่บ่
ม
มี
ยังยังมีอยู่
อ๋อแสดงว่าหมู่บ้านนี่เนาะ
มันต้องได้เอารถมอเตอร์ไซค์ได้มาเนาะ
แม่น
ต้องรถ
ผู้ลุงชงทำนี่เลย
ฮะ
ผู้นั่นเด้
อืมสู้ทันเลย
กายบ้านเฮาเด้
ทันบ่
โดย
อ่า กล้าไปอยู่บ่เนาะ
ลงไปแล้วนี่
บ่บ้านเฮาใครๆแน่แต่บ้านกายบ้านเฮานี่แหละ
บ้านเรา โดยบ้านเราแบบบ้านยังบ่เล็กวะ
บ้านสะปานนะ
แม่น
อืม
ชุดๆแล้วว่ะ
มือมือสปูน มือเก่า
เมืองเชโปนนี่แต่ว่ามันอยู่ภูเขา
โดย
ไฟน้ำนี่บ่มีนะนี่เนาะ
บ่มี
มี
สัญญาณโทรศัพท์
สัญญาณมี
สัญญาณมี
บ้านเฮามีสัญญาณ
อ๋อ
สัญญาณซีจีก็มี
อืม
บ่มีไฟฟ้า
แต่ไปพาบ่มี
บ่มีมันนี่แต่ว่าสัญญาณ สี่จี มี
อืม
คือว่ามันอยู่สูงเนี่ยว่าจันอยู่สูงชุดนี่นะ
โอ้
มีลม
<laughs>
แต่หนาวได้นี่เนาะ
บ่บ่ได้บรรยาย
ยามหนาวหนาวอยู่บ่บ่เล็ก
บ่เสมอกัน
ธรรมดา
มัน
แต่ธรรมดาเนาะ
มันเย็นเนาะ
ธรรมดาแหละ
อืม
โอ
แต่ว่า
้
กันไปอยู่เดินทางบ้านช่วงได้ฮอดบ้านเฮา
สัตว์เลี้ยงนี่ มีงัว
ใกล้บ้านปะลอย
มีหมูมีแบ้มีคนเลี้ยงปศุสัตว์อะขาย
อืม
ตัวซ้ำจักสิลุงว่าซ้ำซ้ำแข้งนี่ตัวละสี่แสนห้าแสนหกแสน
อื
หมูนะ
มอืม
ที่จะบ่อยากขายแล้วอ่ะ
อืม
แต่ว่าเอ่อ ทางพุ่นเพิ่นนิยมกินหมูด้วยเนาะแบบว่า
มันเป็นฮีตเนาะ
แม่น
เฮ็ดฮีตนั่นฮีตนี่
แต่ว่าเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายนะว่าเลี้ยงน้ำบ้านเจ้าเนาะ
โดย
ปล่อยไปเลยนะบ่จันแบบว่า
โอ้
ปล่อย
คือ
ปวกกัด
ไปเลยเด้
ปวกกัดก้น
<laughs>
ปวกกัดก้น
เฮ้ย
บวกไปทั้งนี้ออกยังบ่เว้น
อืมโอ้ หำปวกมันกินเมื่อไรนี่เนาะ
โอ้ย
โอ้เจ้าก็ได้
อย่าเฮ็ด
เอาขออนุญาตกินข้าวกินน้ำกันเถอะพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวจังว่ากันอีกพี่น้องเลยมา
เออเนาะ
เอาไปเลยกินนะ
กินข้าวกันกินข้าวกันมาเด้อมาเด้อมาอืม
ใครลูก ปี๊บอาจารย์
มียังเนาะบาดนี่
เออพี่น้องเอ้ย
อ๋อข่อยว่าแล้วฝนตกพี่น้องเลย นั่งกินข้าวอยู่ดีๆบัดฝนมาได้มาบาดนี้ ป้าสิไปส้นจะใช้บางแนวคุ้งปึ้งๆอยู่
พี่โย่จะมาเข้าเข้า
อยู่เอียงไว้แล้ว ไอ้พี่น้องเลยเถียงน้อยๆเจ้านี่พี่น้องเลยไอ้ ส้นผ้าส้นหนมาได้เลยนี่เนาะไม่แต่ส้นล้มอย่างเดียว อ้าผู้คนมาเลยพี่น้อง
โอ
มืดจะคือดิ้
อ่าต้องผลห้ามเข่าแล้วแล้วนี่เนาะ มตายกินข้าวกำลังแซ่บมันฝนมันมาไล่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเอาเอาสมามากินข้าวกันพี่น้องเอ้ยพ่อกินพ่อไปแล้วนี่เนาะ ผลมาเลย
โอ้เนาะ
ตาย
โดย
เมื่อวานนี่ก็ตกฝนเมื่อวานนี่ก็
โดย
อืม
ตอนรอบเช้า
ปลากระป๋องยังขอยฉันบ่ทันได้แจกเลยว่าจันในคันว่านั่นเดือนเที่ยวหน้าเพิ่นได้ข่อยนะ
อืม อืม
ยันมันยันมันบ่เบิดเที่ยวนี้นะ
ทันแหละเนาะ
ยังบ่ทัน ว่าทางว่าจันบ่ได้มีของมาแจกหลายได้เที่ยวนี้เนาะ
อ่าไม่จะเกิดพี่น้องอ่ะ
มีแต่เกิบเพราะว่าทางลุงน่ะมีมีมาหลายแต่ว่าหัน
อ่า
แจกเล็กๆน้อยๆเมื่อวานก็แจกหน่อยนึงนะครับขึ้นไปมื้อนี้ก็ขึ้นไปทางพูนทางภูเขาพุ่นกับ
อืม
เอาขึ้นไปได้ สี่ห้า แก๊สนึง ก็เลยแจกเท่านั้นเลยบ่ปลากระป๋องมันเอาขึ้นไปบ่ได้มันหนัก
อืม แม่น พอเขาเอารถใหญ่ขึ้นมาได้เนาะ
แม่น
อืม อืมเอามา
มาไหม
เอาเนาะ
อืม
เอาไหมบ่เล็กใครอ่ะ
อืมมาให้ลูก
เอาเลย
แซ่บๆพี่น้องเลย อืม กราบ
จะเป็นจังว่าจาน
กราบ หักกราบยังไง โอ้ยขึ้นเพลงก่อนขึ้นเพลงก่อน
เออ
ขึ้นเพลงก่อนนิดนึง
เพลงยังเนาะ
เจ้าจะขึ้นใจเพลงอย่างอีก
เอา จากว่า
บอกอยากร้องเพลงกัน ฝากหัก ฝากใจ ฝากไว้ตามลมนะ
โอ้
อืม
เพลงไก่จ่าบ่
บ่ เนาะ
เพลง
ฝากหักฝากใจ ฝากไว้ตามลมถึงแม้ตากลมคนดาวต่างแดนว่า
<laughs>
ไล่เอ
เ
เอ
อ
ออคอยบ่ได้เคยฟังได้เลยนะ
อ
แต่ว่าอ่าเคยคุ้นๆหูอยู่
ว้าว คักได้เพลงนี่พี่น้องเอ้ยดังในอดีตไปได้หันพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ป้าดตัว
เพลงดังในอดีต
แน่น
ยุคเก้าสิบบ่
ยุคโอ้ยกลัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
กลัวอีกแล้วนี่เนาะ
เก้าสิบอ๋อ
ยุคเจ็ดแปดศูนย์พูดแหละ
เพลงนี่
เจ็ดแปดศูนย์บ่
โอ
โดยโดย้โดย
พี่น้องเอ้ยเอ้าเนาะกะ สีสันหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยมากินข้าวกินน้ำอยู่ทงไห้ทงหน้ามื้อนี้เถียงหน้าน้อยคอยวิวพี่น้องเอ้ยเนาะกับอ่าบ่าวลุงเฮิมแล้วก็ทั้ง
บ่าวเล็ก
บ่าวเล็ก
โดย
อ่าเพิ่นเป็นไผเกาะ
เป็นน้องซาอันน้องอ่าของแม่น้องเลียน้องไซล่าเรา
โอ้เป็นระบ่าว
เป็นน้าบ่าวน้องเลีย
โอ
พอดี้เพิ่นก็เป็นธุระให้อันว่ามา
สวัสดีพี่น้องเอ้ย
พาไปเอาหมู
อื
พาไปเอาหมูว่าจันเด้
ม ไปเอาหมูไปเอาหมูเนาะ
โดย โดย
ไปสวัสดีพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่แล้วก็ บ่าวจันก็สิมีรางวงรางวัลเนาะมอบให้สะก่อนบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยผู้โชคดีก็มีอยู่สองคนพี่น้องเด้อ
โดยไผน่ะ
อ่าทาง <laughs> บ่าวลุงเฮิมเนาะกับบ่าวเสียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเนาะขออนุญาตเดี๋ยวอาจารย์จับไม้เองบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย
โดยโดย มา
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มทำสำราญเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีเสียงรำเสียงเพลงเล็กๆน้อยๆเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเพื่อย่อยอาหารแน่ว่าซั่นเนาะ
โดย
แต่พังแล้วเนี่ยเคยว่ายังยังออกทางเก่าธรรมจักร <laughs> เอ่อสาวลาวต่างแดนพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ดื่มท่อน
ชื่อเพลงนะบ่
คือสิแมนอยู่
สาวลาวต่างแดน
แมน
อ่า
ผากหัก ฝากใจ ฝากไว้ตามลม
เพลง
ถึง
ไปกับสายลมเหรอวะ
ฮะไปกับสายลมบ่ <laughs> ถึงแม่ตากลมสาวลาวต่างแดนเนี่ย
โอ้ยโดยโดยโดย เอาลุงก็เคยได้ยินผ่านๆหูอยู่
เออ
แต่ว่ายันรุ่นลุงเกิดพูดแหละสงสัย
แม่นย่านพูดแหละ
แปดห้าพูดแหละพี่น้องบอกว่า รุ่นแปดแปดสิบห้าพูดแหละเกิดยันเกิดก่อนช่างประจักษ์สงสัย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วก็บ่าวจันพี่น้องเอ้ยมีทางเอื้อยหักเพิ่นเนาะผากคาน้ำเมือกน้ำมันมาให้ว่าซั่นทางเบาเสียงเบาลุงเฮิม คนละหนึ่งล้านกีบเด้อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำจิตน้ำใจจากเอื้อยปานี่ และแม่เวียงคำเพิ่นเนาะเพิ่นผากมาให้อ่าถึงสิบ่ได้ ไปนํเพิ่นว่าผากเป็นเครื่องขับเคลื่อนได้กันว่าซั่นเนาะซอยเติมน้ำมันน้ำมันเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโดยให้ฮอดให้ถึงให้พี่ให้น้องว่าซั่นเนาะเอ้าทางบาลุงเฮิมเนาะ
โอ้ยเลยรับได้ ฮอดแล้วเนาะ
โดยอันนี้ทางเบาเสียงเนาะ
โดย
คนละหนึ่งล้านกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันว่าเอื้อยหยังนะ
เอื้อยปานี่
เอื้อยปานี่กับแม่เวียงคำบ่
โดย
โดย
นั่งเฮียงกันใกล้ๆกันนิดนึงพี่น้องเอ้ยขอเก็บภาพบรรยากาศให้เพิ่นแน่เถียงนาน้อยคอยวิว <laughs> เนาะหนึ่งสองสาม อ่ะโอเคเนาะ
อ่าสำหรับลุงกะ กราบขอบบุญขอบคุณเอื้อย ปามี่บ่
ปานี่เนาะ
ปานี่ กับแม่เวียงคำเนาะหลายๆขอให้อ่าแม่กับเอื้อยมีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับไปหา ร้อยเท่าพันเท่าเฮ็ดธุรกิจการงานยังอยู่ขอให้ร่ำให้รวยจับได้คายมาน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานในครอบในครัวในเฮือนในซ่านเนาะ สาธุโดย
ขอบมุกขอบใจเอื้อยกับแม่หลายๆเนาะ
โดย
ทางบ่อเสียงบ่ที่นี่พี่น้องเบิดแล้วเครื่องของแจกของเจ้าเนาะ
นี่เนาะ อ่าสำหรับมารอบนี้ก็เครื่องของกับบ่ค่อยหลายปานใด ลงไปเมื่อวาน กับบ่จันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
บาทเดียวเลยบ่
บาทเดียวเกี้ยงอ้อยต้อยจับไม้ใช่ก็ฮอดบ่ย่านซ้ำบาท
เด็กน้อยก็แล่นปบดึงเอากระทึกวานนี่
เพิ่นย่านอยู่ วันนี้มันมีคนใดคนหนึงออกความคิดเห็นกล้าหาญเพิ่นเอาตัวอย่างบัด
ยุ่มใช่บ่
อมใช่บัดนี้ไม้ก็ฮอดบ่ย่านเบิดอยู่หั่นคาที่เลย
มีคอมเมนต์อยู่ได้ว่าให้ไปบ้านอื่นเด้อว่าซั่นไปบ้านเด็กน้อยหลายๆที่เขายังบ่เคยเห็นจักเทื่อนะอยากเบิ่งอยู่เพิ่นสิเป็นแบบใดว่าซั่น
อยากเบิ่งว่า อาจจะแตกต่างกันบ่เนาะ
แม่น อ่ารอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าเอามาเด้อจองเด้อตัวนี้เด้อ
จองมาแล้วซะเนาะ
เออเพิ่นตื่นตัวนี้บ่เมื่อวาน
แม่นอันนี้เพิ่นบ่เคยเด้
ญาติ
อ่าโลโลจับไม้เอ้าเว้าแน่ว่าว้าเล่นหูตั้งไปพี่น้อง
หมุนหนีทึกเนาะ
เออ
สวน เนาะเอาซะเนาะก็ อ่าก็ต้องขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบมกขอบใจทั้งเอื้อยปานี่แล้วก็ทั้งแม่เวียงคำนำเด้อเนาะ ที่ได้ส่งเงินปัจจัยให้ทางบ่จันนี่มาเป็นสะพานบุญส่งต่ออ่าขับเคลื่อนในการเดินทางมาเป็นสะพานบุญในครั้งนี้แหละพี่น้อยเนาะ จังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจเด้อเนาะธุรกิจการงาน อ่าในตอนนี้ ก็ขอให้ราบให้ลื่นให้โชคให้มานให้ร่ำให้ด้วยเด้อเนาะทั้งพี่แล้วก็ทั้งแม่อยู่ทางต่างประเทศเนาะ
โดย
ขอบคุณขอบใจทั้งบ่จันเฮานำพี่น้องเอ้ยนามสะพานบุญเนาะ
โดย
ให้อยู่ดีมีแห้งคือการสุขกายสบายใจเดินทางขึ้นใต้ลงเหนือก็ขอให้ตลอดและปลอดภัยถึงฝั่งได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเนาะทั้งพี่และเอื้อยหลายๆ
พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาบาดนี้ฝนตกไปแล้วบัดเดดบาดนี้เนาะ
ซองเนาะ
เดดซ่องตาบ่เสียงเมื่อกี้นี่เห็นแต่ครึ่งเดียวพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
บ่แม่นหน้าเราวีกได้มันนี่ มัน
มันเลดช่อง
ตา เออนี่แหละเนาะหลังคากับบ่มีพี่น้องเอ้ยเถียงหน้าน้อยเพิ่นก็ได้ โตไปใส่เนาะพวกเฮาบาดนี้เดินทางก่อนยันว่าหมูเพิ่นฮ้อนเดดตายเด้อทางหน้าพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าลุงเผาไปซื้อตะนางบ่จันเอ้ย
นี่กี่เดินทางต่ออยู่เนาะ
ไปไปใส่ทางบ่เสียงอ่าบัดเด้งเพลงลำไปบาดนี้
เก็บตะวันที่เคยส่งทา
ง
เก็บเอาเรามาไว้ในใจ
กินเด็กไผ่บ่นี่มีหยังนี่พี่น้องเอ้ย
บ่แม่น
บ่แม่นเด้ สิทธิกัน
พลังกูลนี่อย่างนี้แหละ
เก็บหลวง
เก็บตะวัน
เก็บตะวัน
โธ่ก็ต้องว่าหินเด็กไผ่ ไปไป ไปลงนรกเธอทีรัก เออ
โอ้เนาะอ่าเรียบร้อยบัดนี้
หลายเด้อเด้อ
ขอบมุกขอบใจละลายเด้อ
โอ้ยขอบใจเด้อเด้อเถียงหน้าน้อยคอยวิวพี่น้องเอ้ย
น้อยคอยวิว ยามรถอ่าลมพัดวิววิวเนาะ
แม่น
อำนอนมานี่ก็โอ้นอนหลับสบายได้นี่
อ่าพี่น้องเอ้ยนี่แหละเพิ่นเว้าเนาะกินแล้วก็เซลนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออบ่ได้เกี่ยวคงเกี่ยวเข่าซอยเราจักดิพี่น้องเอ้ย
กินแล้วเซลนี้เลย
เออกินแล้วบ่เซลนี้เลยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยก็เป็นกำลังใจให้แล้วเอ้ยเด้อ อีกบ่ล้นดอกพัวก็ออกมาแล้ว <laughs> เออ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ว่าจันกาสิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง อ่าขอบบุญขอบคุณ ทางเอื้อยฮักพี่น้องเอ้ยเนาะเอื้อยปานี่แม่เวียงคำเด้อ เอ่อเพิ่นซวย ขับเคลื่อน เนาะเครื่องขับเคลื่อนให้ทาง ทีมงานว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะทางว่าลุงเฮิมกับ
แต่สิเลาะค่อยเลาะเมื่อถ่าก่อนนั่นแหละ
บ่าวเสียงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางบ่าวเตียงเพิ่นก็ ซอยคือกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะซื้ออยู่ซื้อกินเพิ่นว่าโอ้ยขอบคุณขอบคุณเอ้ยกับแม่หลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้จงมีแต่ความสุขกาย สบายใจกันเบิดเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าตลอดถึง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านพี่น้องเอ้ยที่ให้การติดตามรับชม คลิปของบ่าวจันอยู่ในตอนนี้ก็ขอให้จงมีแต่ความโชคหมานร่ำรวย สุขกายสบายใจกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมี เอฟ ซี เบิ่งส้มจังมีบ่าวจันในมื้อนี้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้
โอ้เพลงเสกก็มาบาทที่นี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> มาเบิดได้ข่อยเฮ็ดนี่
โอ้ยเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ย
เอาไป
ไปสาธุว่าเออโดยสบายดีพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะปาโทพี่น้องเอ้ยเอ้าเป็นจังใดเนาะม่วนกันอยู่บ่เสียงลำเสียงเพลง
กลับก่อนเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
<laughs> จังหวัดติดลิขสิทธิ์ช่ำบ่ชักอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอ้า
เนาะ
พ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพบเจอกันอีกคลิปหน้า ไปแล้วพี่น้องสบายดี ว้าบรรยากาศ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยธรรมชาติขนาดเลย